เราวันนี้เราจะมาดูแล้วนะคะว่าไข่ขาวตั้งยอดจะเป็นยังไงนะคะ ปิดสวิตช์เลยค่ะ เรามาดูกัน เอาเครื่องลงก่อนนะคะ กดล็อกกันเลยจ้า เห็นไหมคะตั้งยอดเลย มาค่ะ เราจะผสม แป้งกันแล้วเคาะเลยค่ะ แดงนะคะ ที่เราผสมเอาไว้กับแป้งนะคะ เนื้อเนียนๆนะคะ เทไปเลยค่ะ เทไปเลย เนื้อเนียนๆเดี๋ยวผสมกันนะคะ คนเลยค่ะ ใช้ไม้พายคนเลยนะคะ คนให้ถึงก้นเลยนะคะ อ้อมจะอยู่ตรงก้นค่ะ มาค่ะ ช่องทำเท่าที่รู้นะคะ รู้แล้วรีบทำเลยค่ะ เคล็ดลับเล็กน้อยๆ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เคล็ดลับนะคะ รีดเลยค่ะ เอาให้หมดนะคะ ค่ะ คนอีกทีหนึ่งค่ะ มาเลยค่ะ คนเลยนะคะ อันนี้คือจะเป็นถ้วยฟอยล์แล้วนะคะ ถ้วยฟอยล์นะคะ ที่เราต้องหยอดกันนะคะ มาเลยค่ะ ตักหยอดเลยนะคะ เนื้อนุ่มๆเห็นไหมคะ นุ่มเป็นเหมือนฟองเลยค่ะ ฟองนุ่มๆสำลีเลยเห็นไหมคะ อบออกมาเนื้อจะนุ่มมากเลยนะคะ เป็นเนื้อชิฟฟ่อนนะคะ นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมากระแทกไล่อากาศกันนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราหยอดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนต่อไปนะคะ ว่าทำอะไรกันต่อ นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ทำเท่าที่รู้ รู้แล้วรีบทำเลยจ้าสวัสดีค่ะ